สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับ นี่ผู้ว่าเคอยู่ทงไฮ่ทงนาอำนาจเจริญ มาลักใบกะเพราครับ ไปขั่วหนูแซ่บจักบาทกันเนี่ยใบกะเพรา เอ้ยเผ็ดคักเลยพี่น้อง หอม อย่าว่าบาป ขั่วหนูแซ่บๆจักบาท นี่ครับพี่น้องครับต้นบักสัง ผู้ใดบ่เคยเห็นต้นบักสังอันนี้ต้นหน่อยมันนะครับ ใบมัน แต่ว่าส่วนนี้มันบ่เป็นหน่วยเนาะ นี่นะครับต้น
หลังจากที่เราได้ใบกะเพรามาแล้วเราสิมาทำการ ขั่วหนูนะครับ นี่ครับสิ่งที่เราไปเก็บมามีดอกแคและกะใบกะเพรานะครับ พู้นน่ะเอ้ย ใบกะเพราก็ได้ นี่ก็ตำเครื่องเป็นที่เรียบร้อยนะครับ บัดที่นี่เราตำเครื่องแล้ว นี่หน้าพ่อครัวเด้อ หน้าเชฟให้ว่านต่อไป อุ้ยตำคักตำแหน่ตำดีคัก หลังจากตำเครื่องแล้วเราสิมาค้างกระทะนะครับตั้งกระทะแล้วก็สิ สูตรเพิ่นนะเอาน้ำมันใส่ ค้างน้ำมันไว้ น้ำมันร้อนแล้วเราก็สิเอาเครื่องลงนะครับ เครื่องที่เราตำไว้นะครับ นี่ เอาเครื่องลงไปคั่วจักหน่อยหนึ่งแล้วก็สิเอาหนูเราใส่ หนูใส่แล้วก็สิคน รวนให้มัน จนน้ำมันแห้งนะครับ แก๊สเรามื้อนี้ก็ใช้สองด้น ฟืนนะให้ว่านต่อไป นี่ครับหลังจากที่เราคั่วมาสักพักหนึ่งแล้วมันก็สิเริ่มแห้งนะครับ หนูเราสิเริ่มแห้งคั่วจนแห้งจนได้ขูดก้นหม้อให้ว่านต่อไป มันหอมหอม บัดนี้ก็สิเป็นที่เด็ดเรา นะครับหลังจากที่เราคั่วมันแห้งแล้ว เนี่ยหัวเคคั่วจนแห้ง นะครับ คั่วแล้วก็สิเอาน้ำล้างครกใส่เดะ ให้ว่าไปนี่ขูดเอาอั่น มันไหม้นะพี่น้องมันยังหอม แล้วก็น้ำล้างครกตำลงไปบัดทีนี้ พอเราเอาน้ำล้างครกลงแล้วก็ท่าจนน้ำมันเดือดนะครับ โอ้ยลูกโดดพี่น้องเอ้ย แต่มันคัก นี่ท่าให้น้ำมันเดือดจักหน่อยหนึ่งเราจั่งสิมาทำการปรุงรสนะครับ ระหว่างนั้นเราก็สิ มาจูไฟใส่แล้วก็สิมาเบิ่ง พู้นน่ะฟดโวกๆก่อนหม้อกระทะทองแดงให้ว่าต่อไป เบ้ย เดือดคักเดือดแน่ หลังจากที่น้ำเดือดแล้วเราก็สิทำการปรุงนะครับ ลงไปนะครับน้ำปลาแดก ขาดบ่ได้คือกันเด้พี่น้อง แล้วก็สิตามด้วยน้ำปลาเด้อนี่ บ่เหี่ยวเด้อนี่น้ำปลาให้หวานเข้าไป แล้วก็สิผงปรุงรสนะครับ ใส่เข้าไปหลายเติบ แล้วก็ตามด้วย ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยคันบ่ใส่ก็บ่แซ่บให้หวานเข้าไป ห่อละห้าบาทพออยากใส่เบิดพู้นแหล้ว หลังจากใส่ชูรสแล้วเราก็สิมา คนให้มันเข้ากัน พอเครื่องปรุงที่เราใส่เข้าไปแล้ว ให้มันละลายให้มัน เข้าที่เข้าทางแล้วหว่านต่อไป หลังจากนั้นเราก็สิมาชิมเบิ่งว่ามันสิแซ่บบ่นะ ถ้ามันเดือดจักหน่อยหนึ่งนะครับพี่น้องครับ บู๊ยอย่าว่าบาปเด้อแซ่บฮอดผีหลอก นี่ อ่าเขาเอิ้นหยังดอกแคนะครับ เราสิขั่วใส่ดอกแคนำมื้อนี้ มันผักแกล้มในบ้านต่อไป ใส่ดอกแคลงไปแล้ว ก็สิได้ทำการ ชิมบ่ รึจั่งใด เอ้ยซูมให้เบิ่งใกล้ใกล้ครับ มันก็ที่หนึ่งล่ะพี่น้องเอ้ยคันว่าเว้าพื้นหนู สำหรับผู้บ่าวเคว่าซั่นไป บู๊ย มาเด้อผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวก็ได้ นี่ที่เด็ดก็สิแม่นใบกะเพรานะครับ ใบน้อยน้อยต้นน้อยน้อยนะครับพี่น้องหอมคัก มาโคเล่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 ให้มัน ใบกะเพราเรา ออกกลิ่นออก รสจักหน่อยหนึ่งบาดนี้สิทำการชิมเด้อบาดนี้ ตักขึ้นมาชิมโอ้ยพี่น้องอย่าว่าบาปชิมเบิ่งก็ได้ เป่าก่อนใส่มนต์ก่อน หือ เป็นไดล่ะแซ่บพะนะ เอ้า แซ่บก็แซ่บตั่วบาดนี้ นี่ครับเรียบร้อยครับขั่วหนูเรามาเด้อแซ่บๆนำกันพี่น้อง แซ่บฮอดผีหลอกคือเก่าหั้นล่ะให้ว่าซั่นเถาะไป ใบกะเพราบ่พอได้ตื่มลงไปอีกเก็บมาหลายโพดเสียดายมัน